อันที่3เป็นเรื่อง law reform บางทีเรียก regulatory reform ก็คือว่ากฎหมายของเราเนี่ยมันเยอะมากนะกฎหมายชั้นพระราชบัญญัติผมเข้าใจว่า ไม่รู้กี่ร้อยฉบับนะฮะชั้นพระราชบัญญัติเนี่ยก็ขณะนี้มีคณะกรรมการพัฒนากฎหมายอยู่เป็นไอ หน้าที่ของคณะกรรมการกฤษฎีกาก็เป็นฝ่ายเลขาอยู่เขาก็ดูกฎหมายที่ล้าสมัยกฎหมายที่ควรจะยุบรวมอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็รวมความไปถึงระเบียบต่างๆด้วยซึ่งอันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่แต่ละกระทรวงเขาดูแลกันก็ทำให้ทันสมัยยุบเลิก ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง อันที่เขาปฏิรูปกันมากและบางทีเขาทำนำเลยอย่างที่ประเทศอังกฤษนะฮะก็คือ การปฏิรูปทางด้านการเงินการคลังและการงบประมาณนะฮะก็เรียกว่า financial and budgetary reform อันนี้อังกฤษทำก่อนเลยนะฮะทำก่อนที่จะปฏิรูปการบริหารจัดการเรื่องอื่นๆนะฮะบ้านเราก็ทำแต่ว่าเราไม่ได้ทำในลักษณะปฏิรูปนะฮะ ถัดมาก็เป็นเรื่องการปฏิรูประบบแผนกำหนดยุทธศาสตร์นำยุทธศาสตร์สู่การปฏิบัติติดตามตรวจสอบอะไรต่างๆเนี่ย เราก็มีแผนใหญ่แผนชาติอยู่ที่สภาพัฒน์นะสสช.เป็นผู้รับผิดชอบเป็นแผนทิศทางแล้วก็มีแผนปฏิบัติราชการแผนบริหารราชการอะไรต่างๆก็อันนี้ก็ควรที่จะต้องได้รับการ ทบทวนเหมือนกันนะฮะ อันล่างสุดเนี่ยคือประเด็นใหญ่ที่ผมในฐานะดูแลเรื่องการบริหารบุคคลมาก่อนเนี่ยก็อยากจะมาเรียนในวันนี้แล้วก็เป็นประเด็นที่มีการพูดกันมากบอกว่าการเมือง เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับข้าราชการประจำ มากเกินไปหรือเปล่าจะสร้างความสมดุลในเรื่องนี้ได้อย่างไรจุดที่พอดีเป็นยังไงเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมของผู้ทำงานให้รัฐอะไรต่างๆนะฮะเพราะนั้นทั้งหมดเนี่ยได้1 2 3 6 6การปฏิรูปมารวมกันเรียกว่าปฏิรูปราชการ นะฮะท่านก็ลองนึกดูแล้วกันนี่ผมมันให้ภาพใหญ่ให้ท่านดูนะฮะเราก็จะจำเป็นจะต้องดูว่าประเด็นที่เราอยากจะ ปรับปรุงแก้ไขหรือทำให้ดีขึ้น มันจะอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะบางอย่าง เร่งด่วนบางอย่างรอได้นะฮะนั้นแต่ทั้งหมดนะรวมกันถึงจะเรียกว่า Civil Service Reform หรือว่า Administrative Reform นะครับ ถัดไปนะฮะ แผ่นต่อไปครับ ผมก็ได้ทำจดหมายถึงท่านกำนันสุเทพบอกว่าในด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลนั้นน่ะผมขอเสนอ4เรื่องแค่นั้นเองเรื่องที่1ผมขอให้ปฏิรูปความสัมพันธ์ระหว่างฝ่ายการเมือง และ ข้าราชการประจำนะฮะโดยเฉพาะเรื่องการแต่งตั้งผู้บริหารระดับสูงให้มีจุดเชื่อมโยงเฉพาะเท่าที่จำเป็น นะฮะ อันนี้เป็นเพราะว่า ตามกฎหมายเนี่ย รัฐมนตรีแต่งตั้งได้ ปลัดกระทรวงแล้วก็อธิบดีนะฮะแต่ในทางปฏิบัติที่เป็นจริง de facto ก็ล้วงลูกจดหมายน้อยจนกระทั่งถึงเอาคนเข้าเลยตั้งแต่ระดับต้นเลยนะฮะเพราะนั้นอันเนี้ยเราก็ไม่อยากเห็นนะฮะ แล้วก็ข้าราชการที่เขาได้รับการพัฒนามาเตรียมกันมานะบางทีเขาไปทำเรื่องแผนสืบทอดตำแหน่งอะไรต่างๆพัฒนาเตรียมการว่าคนนี้ว่างไปคนนี้จะแทนเลือกจากคนไหนได้บ้างอะไรต่างๆเนี่ยก็เสียหายไป นะฮะข้าราชการเราอยากจะเห็นข้าราชการเติบโตก้าวหน้าได้ตามความสามารถและผลงานไม่ควรถูกแทรกแซงหรือล้วงลูกจากฝ่ายการเมืองสร้างภูมิคุ้มกันให้นักการเมืองที่ดีอยู่ได้ให้ข้าราชการที่ดีอยู่ได้นะฮะ ที่เราเขียนอย่างนี้เนี่ยเพราะว่า จริงในข้อเท็จจริงเนี่ย รัฐมนตรีหรือข้าราชการการเมืองที่ฝ่ายการเมืองที่เข้ามาเนี่ย ผมว่าจริงๆคนที่เป็นตัวอย่างที่ดีก็มีเยอะนะฮะที่เขาไม่ยุ่งอ่ะเขายุ่งเฉพาะที่จะให้เขาแต่งตั้งแล้วเขาก็พิจารณาไปตามเนื้อผ้าว่าควรจะแต่งตั้งใครตามกลไกการแต่งตั้งมีคณะกรรมการสรรหาอะไรต่างๆก็สองระดับก็คือระดับอธิบดีแล้วก็ตัวปลัดกระทรวงเองนะฮะ แต่ว่า นักการเมืองในยุคหลังๆเนี่ยก็ได้ทำลายระบบราชการลงไปเป็นเน่าหนอนชอนไชไปนะฮะด้วยการที่เขาไปคิดว่าถ้าเข้ามาแล้วเนี่ย ต้องการที่จะทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้สำเร็จเนี่ยต้องเอาพรรคพวกตัวแล้วก็ไม่คำนึงถึงเรื่องผลงานนะฮะความรู้ความสามารถผลงานอะไรต่างๆเพราะนั้นจึงมีระบบที่ชี้ตัวซะก่อน เสร็จแล้วคุณก็ไปเข้ากระบวนการไปเข้ากรรมการสรรหาออกมายังไงก็ต้องได้ชื่อคนนั้นอย่างนี้มีเยอะนะฮะการเมืองเดิมอาจจะไม่ได้สนใจตัวบุคคล สนใจแต่ผลประโยชน์นะฮะว่ามาอย่างนี้แล้วจะต้องทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้สำเร็จอะไรต่างๆแต่ว่าต่อมาเขาจับได้ว่าต้องเอาบุคคลด้วยถึงจะเป็นคนที่จะ ไปเชื่อมไปทำเรื่องนั้นให้สำเร็จเพราะนั้นก็มีนักการเมืองหลายท่าน รัฐมนตรีหลายท่านเนี่ย มาถึงก็มา ซ่องสมผู้คนเอาเป็นพรรคเป็นพวก อันเนี้ยมันก็เลยไปสะท้อน ผลกระทบไปยังฝ่ายประจำด้วยฝ่ายประจำก็เห็นบอกเอ๊ะเราไปโหนนักการเมืองแล้วมันได้ดีนี่พี่คนนั้นเขาทำได้ดีเราก็ต้องเอามั่งนะฮะมันก็เลยเกิดคำว่า สวามิภักดิ์ ผมเป็นคนของคนนั้นคนนี้ถ้าเผื่อเขาได้ดีเขาต้องเอาผมแน่นอนเลยผมก็รับใช้สวามิภักดิ์สวามิภักดิ์ยังไม่พอไปสิโรราบอีกสิโรราบท่านนึกภาพแล้วมันราบยังไงนะฮะแล้วก็มีคำว่ามีวันนี้เพราะพี่ให้นะฮะคือวงการที่เราพูดกันเนี่ยตัวอย่างดีที่สุดก็ไปดูที่วงตำรวจกันแล้วกันนะฮะข้อไขข้อมันแล้วก็เนี่ย เพราะนั้น สิ่งเหล่านี้คือภาวะที่เราไม่อยากจะเห็นไม่อยากจะเห็นต้องทำยังไงมีสองอย่างมีระบบที่ดีกับความประพฤติความคิดของคน ทัศนคติของคน ระบบคุณจะทำยังไงก็ได้ คุณจะเขียนขีดเขียนยังไงวางระบบอะไรก็ได้ คนมันจะเอาบิวสักอย่าง มันก็ไปทำจนได้อีก เพราะนั้นต้องสองอย่างต้องทำให้มันไปด้วยกันนะฮะระบบที่ดี ระบบการแต่งตั้งที่ดีต้องมีองค์คณะ ต้องมีข้อมูลที่ดีเอาแคนดิเดตเข้ามานะฮะมีกลไกในการที่จะคัดเลือกสรร ที่เป็นธรรมนะฮะแล้วก็ทุกคนยอมรับนี่คือตัวระบบที่ดี นะฮะต้องมีองค์คณะนะฮะเรื่องเกี่ยวกับคนอย่าไปตัดสินเดี่ยวๆอย่าไปชี้ แล้วก็ในเรื่องความประพฤติเรื่องความประพฤติหมายความว่า สิ่งที่อยู่ในใจสิ่งที่ คุณธรรมในใจอะนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวจะไปอีก topic หนึ่งนะฮะเพราะนั้น ประเด็นแรกก็คือ เรื่องความสัมพันธ์ที่ต้องปฏิรูปเนี่ยเราจะต้องทำเรื่องนี้ทำให้มันดีขึ้นให้ได้ ขอไปประเด็นที่ 2ผมคิดว่าเราต้องมุ่งพัฒนาข้าราชการให้ทำงานอย่างมืออาชีพ มืออาชีพนะฮะเป็น professional ทุกอาชีพก็ต้องการความเป็นมืออาชีพทั้งนั้นน่ะ ข้าราชการเนี่ยไม่ใช่มาทำงานไปวันๆนะฮะแต่ต้อง ทำงานด้วยยึดหลักการหลักวิชา ทำงานอย่าง มีมาตรฐานนะฮะไม่ว่าทำกี่ทีมันก็ต้องออกมาตามนี้แหละนะฮะแล้วมีความกล้าที่จะบอกว่าเรื่องนี้มันต้อง เลือกแนวทางนี้ต้องทำอย่างนี้อะไรต่างๆนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะฮะการพัฒนาเป็นเรื่องของการลงทุนด้วยนะฮะท่านก็ต้อง ดูแล้วผมไม่ได้หมายถึงว่าต้องพัฒนาด้วยการฝึกอบรม เท่านั้นมันหมายถึงเรื่องอื่นๆด้วยนะพัฒนาให้คนเขาเรียนรู้มีความพร้อมที่จะก้าวขึ้นรับผิดชอบงานในระดับต่างๆครับอันนี้ก็ผ่านไปนะฮะขอเป็นประเด็นที่3ประเด็นที่3เนี่ยคือประเด็นสำคัญนะฮะให้ข้าราชการรู้ร้อนรู้หนาวแล้วก็ มีความซื่อสัตย์สุจริตผมใช้คำว่ามโนสุจริตนะฮะภาษาอังกฤษเขาใช้คำที่มีความหมายลึกเขาบอก integrity integrity นะฮะโกงไม่เป็นนะ straight นะฮะ เราต้องการให้ข้าราชการมีมโนสุจริตทำงานด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใสไม่หาประโยชน์จากตำแหน่งหน้าที่ รู้นะฮะว่า สิ่งที่เขาเรียกว่า conflict of interest หรือว่า ไม่เห็นประโยชน์ ส่วนตนเหนือกว่าประโยชน์ส่วนรวมนะมันหมายความเรื่องอะไรบ้างเช่นคุณไปรับของขวัญของกำนันใครเขาแล้วคุณก็ไม่เป็นกลางแล้วมันก็ต้องไป favor เขานะฮะนี่ก็เป็น conflict of interest ในประเด็นที่หนึ่งเลยหรือว่าเราทำราชการเนี่ยเราอยู่ภายในเขาเรียก inside information รู้ความ ไปข้างในถนนจะตัดไปไหนเราไปดักซื้อที่ไว้ก่อนอย่างเงี้ยนะฮะนี่ก็คือการ conflict of interest หรือบางเรื่องง่ายๆบางคนจะพิจารณาเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับญาติของตัวเองคนที่ตัวรู้จักอะไรต่างๆเนี่ยถ้าคนที่เขามีมารยาทแล้วก็มี มโนสุจริตเนี่ยเขาจะประกาศเลยเขาบอกว่าผมขอไม่พิจารณาด้วยนะหรือผมขอแถลงก่อนว่าผมมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันคือเขาทำมากกว่าที่กฎหมายบอกอะ กฎหมายจะบอกว่า จะต้องห้าม ก็เพราะว่าเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้กันเป็นพ่อแม่พี่น้องอยู่ในครอบครัวเดียวกันเลยกฎหมายบอกนี้แต่เขาจะทำมากกว่ากฎหมายบอกเขาบอกผมรู้สึกไม่สบายใจ ที่จะ ฮัลโหลครับอันนี้ได้นะฮะ ครับก็อันนี้ก็เป็นประเด็น เข้าใจว่า เราสัมผัสอยู่เยอะนะฮะที่ ทำงานโดยไม่โปร่งใสมีการหาประโยชน์จากตำแหน่งหน้าที่นะฮะโดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการอนุมัติอนุญาต หน่วยงานที่ทำให้ช้าทำให้เร็วได้หน่วยงานที่ประเมินให้มากก็ได้ให้น้อยก็ได้หน่วยงานพวกเหล่านี้ บางที เขาทำ แล้วเขาเรียกว่าตามน้ำหรือว่าบางครั้งไปทวนน้ำ นะฮะ สำแดง100นำเข้า1,000ไม่ผิดพอเที่ยวที่10ขอไปจับทีหนึ่ง เพื่อจะให้นายมีผลงานด้วย ไม่รู้หน่วยไหนแล้วแต่ว่างานอย่างเงี้ย มันจะเป็นการพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจนกระทั่ง มันเขาเรียก organized corruption นะฮะก็หมายถึงว่าเป็นที่รู้กันแล้วก็ทำกันนะฮะนี่ก็เราก็ต้องทำลายสิ่งเหล่านี้ลงไปให้ได้ซึ่งไม่ใช่ง่ายเลย นะครับ เวลาเราพูดถึงคุณธรรมจริยธรรมผมไม่ได้หมายความถึงเรื่อง conflict of interest หรือเรื่อง corruption เท่านั้นนะฮะแต่มันหมายถึงสิ่งดีงามทั้งหลายเช่นจิตสาธารณะไม่อำนาจนิยมไม่มึงมาพาโวยอะไรต่างๆดูแลประชาชนเป็นอย่างดี รวมไปถึงความรับผิดชอบอันสูงส่งนะฮะก็เรียก accountability เนี่ยทำผิดก็ขอโทษ ดูแลว่ามันผิดเพราะอะไรชดใช้ชดเชย ไม่หาแพะขึ้นมาอะไรต่างๆอันนี้คือความรับผิดชอบอันสูงส่งซึ่งเซนส์อันนี้คนไทย มันจะน้อยกว่าหลายชาตินะฮะบางชาตินี่เขารู้ว่า ทำอะไรผิดเขาออกมาขอโทษโน่นนี่แล้วเขาถึงก็ลาออกได้ของเรายังไงก็ไม่ออก